ต่อไปข้อ สิบห้า ครับ วัตถุมวลขนาดเล็กนะครับ มวล m นะครับ ถลายลงตามรางที่ไม่มีแรงเสียดทานจากสภาพหยุดนิ่ง ก็หมายความว่าตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งผมจะให้เป็น A แล้วกันนะครับ ค่าความเร็วที่ A นั้นมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ เพราะว่าถลายจากสภาพหยุดนิ่ง โดยที่ปลายร่างนะครับ วนเป็นวงกลมรัศมี R นะครับ ดังรูปมันนะ ค่าน้อยสุดของระยะ y นะครับ ที่วัตถุยังคงสัมผัสอยู่กับรางตลอดการเคลื่อนที่จะเป็นกี่เท่าของ R นะครับ หมายความว่ามวล m เคลื่อนที่ลงมานะครับ แล้วก็โค้งเป็นวงกลมเนี่ย สามารถยังคงติดอยู่กับรางได้ รางส่วนบนเนี่ยนะครับ ซึ่งเรารู้แล้วว่าความเร็วที่ตรงส่วนบนของรางตัวนี้ ซึ่งผมจะให้เป็นตำแหน่ง B แล้วกันนะ จะต้องมีค่าอย่างน้อยสุดก็คือ v เท่ากับ อันนี้ วี บี นะครับ เท่ากับ square root จี อาร์ ถูกไหมนะครับ ทีนี้โจทย์ถามหาค่า y ผมก็สามารถที่จะอ้างกฎรับพลังงานระหว่างจุด A กับจุด B ได้นะครับ ก็คือ อี ที่ A เท่ากับ E ที่ B โดยในที่นี้นะครับ ผมจะใช้จุด B เป็นระดับอ้างอิงนะครับหมายความว่าความสูงนี้ต้องวัดจาก B ขึ้นไป อี ที เอ นะครับ ปล่อยลงมาจากสภาพหยุดนิ่ง ก็จะมีเฉพาะพลังงานศักย์โน้มถ่วง เอ็ม จี เอช เอ นั่นเอง เท่ากับที่ B ครับ ที่ B เป็นระดับอ้างอิงไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะถือว่าศักย์โน้มถ่วงตรงตรง B นะครับ มีค่าเป็นศูนย์ละ แต่ที่ B ก็จะมีความเร็วอยู่ เพราะฉะนั้นที่ B จะมีพลังงานจลน์อยู่ หนึ่ง สอง เอ็ม วี บี กำลังสอง เห็นว่ามวล M สามารถที่จะกำจัดออกไปได้ก่อน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแทนค่า G เลย G คือ สิบ ครับ แล้วความสูง เอช เอ ซึ่งวัดจาก B นะครับ วัดจาก B ขึ้นไปหาแนวของ A ก็จะสูงอยู่เท่ากับ Y นั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง วี บี วี บี นะครับ ก็คือ square root จี อาร์ พอกำลังสองเสร็จปุ๊บ ก็เป็น จี อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นอ๋อนะครับสิบตัวนี้มาหักล้างกับ G ได้นะตัดไปก่อน เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า y ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ของ r หรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เท่า ของ r นั่นเอง โอเคนะครับ